เลยครับ เนี่ยหายอย่างเนี้ย นักวิทยาศาสตร์ไม่เข้าใจครับเรียนแพทย์ก็ไม่เข้าใจครับ เนี่ยผมเรียนถวายพระคุณเจ้าว่านี่ใช่เลย คนที่จะรู้เห็นเข้าใจต้องเข้าถึงสภาวะนี้ ผมเรียนมาสูงสุดทางโลกขณะทางธรรมผมก็มาเกือบจะสูงสุดผมจึงเข้าใจอย่างชัดเลย เนี่ยก็เรียนถวายว่ามันเป็นอย่างนี้ครับความรู้สูงสุดเป็นอย่างนี้ แม้กระทั่งนั่งเฉยๆผมคิดจะหนีท่านเจ้าคุณโชดก สมัยนั้นนะครับ ท่านพูดกับผมว่าจะหนีไปไหนทั้งโลกนี้หนีใจตัวเองไม่พ้นจริงไหมครับ อยู่แล้วสู้สิท่านพูดอย่างนี้ ผมก็ถามบอกว่า ท่านเจ้าคุณอาจารย์จะให้ผมสู้ยังไงล่ะครับท่านก็บอกว่า รู้หนอรู้หนอรู้หนอว่ามันจะหนีเป็นการ ดึงจิตไม่ให้มันหนี อ๋อพอเรามีสติอย่างเดิมก็มาฝึกกรรมฐานได้นั่นแหละครับ ก็สำเร็จทุกเรื่องเลยครับ สำเร็จทุกเรื่องแล้วก็ท่านเจ้าคุณโชดกนี่เป็นครูบาอาจารย์ที่สุดยอด สุดยอดตรงไหนรู้ไหมครับท่าน ในขณะที่ผมพัฒนาจิตอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ย เนื่องจากผมเป็นพระองค์เดียวเท่านั้นที่เอาจริง ปฏิบัติธรรมวันละ24 ชั่วโมงท่านสอน5 นาที10 นาทีแต่ผมไปปฏิบัติองค์เดียวไม่พูดไม่อะไร20 ชั่วโมงจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย จิตมันตั้งมั่นแน่วแน่แล้วสมัยก่อนนี่บวชเป็นพระก็กลัวผีครับ วันนั้นก็เกิด จิตมันตั้งมั่นก็เลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นก็เลยเรียนท่านเจ้าคุณโชดกว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับ คืนนี้ผมขออนุญาตเข้าไปจำวัดอยู่ในวิหารร้างองค์เดียว ที่วัดมหาธาตุมีวิหารสองหลัง อีกหลังหนึ่งเขาล็อกกุญแจไว้อีกหลังก็เปิดทำกิจของศาสนาเนี่ย คืนนั้น 2 ทุ่มท่านเขียนใส่เศษกระดาษให้ผมไปส่งให้คนที่อยู่หน้า ไอ้หลังวิหารเนี่ย เขามีกุญแจพอผมว่านี่ไปให้ยื่นให้เขาก็อ่านแล้วก็ไขกุญแจผมก็ไป ผมก็เข้าไปถือไฟฉายเข้ามามันมืด พอเข้าไปแล้วก็ลั่นดานเลยประตูหลังของวิหาร พระประธานสมมติหันมาทางนี้นะ ผมประตูหน้ากับประตูหลังมันมีทั้งหมด4 ประตูข้างละ2 ประตู พระประธานอยู่เนี่ยผมเข้าทางด้านขวาของพระประธาน เข้าหลังโบสถ์หลังวิหาร เสร็จแล้วก็ลั่นด่านไว้ฮะ ก็ปฏิบัติธรรมพองหนอยุบหนอพร้อมกับเดินจงกรมสลับกัน จนประมาณ5 ทุ่มเศษตอนนั้นเข้าไปตอน2 ทุ่มประมาณนั้น5 ทุ่มเศษผมก็จำวัดตื่นไม่ก็ประมาณตี 2 ก็ปฏิบัติธรรมพองหนอยุบหนอพร้อมกับเดินจงกรมคืนแรกโดนแล้วครับ ถ้าคุณเจ้าอยากจะรู้ก็ไปอ่านหนังสือทางสายเอก <laughs> หรือมันก็ไปดูจากไอ้ซีดี ในเว็บไซต์มีอยู่ คืนที่สองโดนผีบีบคอก็มาได้ดวงตาเห็นธรรมวันนั้นนะครับและตั้งแต่วันนั้นจนทุกวันนี้ไม่กลัวผีครับ ยิ่งดุเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่กลัว ผมเรียนถวายพระคุณเจ้านะท่านเจ้าว่าก็ไม่พูดไม่ได้นะ คือวัดเนี่ยมีผีตายโหงเป็นพระ พระคุณเจ้าบางองค์อาจจะเจอก็ได้นะไม่แน่ นอกจากผีก็มีฆราวาสด้วยนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีจริงเป็นจริง นะครับ เนี่ยการเข้าถึง ธรรมะของพระพุทธะเนี่ย มันต้องมีอิทธิบาทสี่เป็นเครื่องสนับสนุน ปฏิบัติธรรมด้วยใจรัก ปฏิบัติธรรมด้วยความภาคเพียร ปฏิบัติธรรมด้วยใจจดจ่อแล้วก็ใช้ปัญญาไต่สวน มันมีปัญหาทั้งนั้นเวลานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วก็ทุกวันเลยท่านเจ้าคุณโชดกบอกว่า หลังจากปฏิบัติธรรมแล้วเสร็จเนี่ยให้ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรผมก็เชื่อแล้วผมก็ทำตามครับ ท่านทราบไหมครับว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการทำบุญใหญ่ของมนุษย์ บุญเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำเหตุ10 อย่าง 1. บำเพ็ญทาน 2. รักษาศีล 3. เจริญจิตภาวนา 4. ประพฤติอ่อนน้อม 5. ช่วยเหลือคนอื่น 6. มีความดีแล้วอุทิศความดีให้คนอื่น 7. เห็นคนอื่นทำความดีอนุโมทนาในความดีนั้นด้วย 8. พระคุณเจ้าฟังธรรมเนี่ยบุญเกิดจากการฟังเนี่ยนะครับ 9. ผู้พูดก็ได้บุญเทศธรรมก็ได้บุญและ 10. ทำความเห็นให้ถูกตรง นี่10 อย่างนี้เป็นบุญไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันอยู่ที่พฤติกรรมของตัวเอง ทำให้ถูกตรงเหตุ10 อย่างนี้เป็นบุญที่เขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10พระคุณเจ้าทราบไหมครับว่า ใน10 อย่างเนี่ยตัวไหนเป็นบุญใหญ่สุด ปฏิบัติธรรมครับภาวนาครับ นี่แหละครับบุญใหญ่สุดทำไมบอกว่าใหญ่สุดเอาแค่สมถะภาวนาจิตเข้าฌานได้แล้วตายในฌานเกิดเป็นพรหมครับ หรือไม่งั้นปฏิบัติวิปัสสนาแล้วกำจัดสังโยชน์ให้หมดไปจากใจได้ นิพพานครับ นี่ไงบุญใหญ่สุด ไปทำอย่างอื่นได้อย่างมากก็แค่สวรรค์สมบัติ นะบุญอย่างอื่นก็ได้ แค่น้อย เห็นแล้วก็น่าสงสารบางคนครับ มาปฏิบัติธรรมแล้วชิงลาออกหนีออกไปจากการปฏิบัติยังไม่หมดเวลาเลยครับ ไปทำอะไรรู้ไหมครับไปทอดกฐิน ท่านทราบไหมว่ากฐินเนี่ยมันเป็นสวรรค์สมบัติเท่านั้นเข้านิพพานไม่ได้ นั่นหลักฉลาดหรือโง่คิดเอาเองก็แล้วกันครับ ผมจึงได้เรียนพระคุณเจ้าว่าการประพฤติเหตุ10 อย่างเนี่ยเป็นบุญ แล้วก็ที่พระคุณเจ้ามาอยู่ที่อาวาสแห่งนี้เนี่ย เป็นเวลาตั้ง10 วันเนี่ยผมว่าโชคดีสุดๆเลยครับ เพราะในชีวิตเนี่ย ผ่านเข้ามา บุญใหญ่ได้ผ่านเข้ามาให้พระคุณเจ้า เก็บตักตวงด้วยตัวเองครับ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่า กำลังของพระคุณเจ้า ผมปฏิบัติ วันละ20 ชั่วโมงจำวัด4 ชั่วโมง คนอื่นเขาไม่ทำอย่างผมก็เป็นเรื่องของเขาแต่ผมทำผมก็ได้มาอย่างนี้ครับ30 วันตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ไม่ได้ไปปฏิบัติที่ไหนอีกเลยครับ ทุกอย่างท่องแท้หมด จนแทบจะ ไม่มีอะไรสงสัยแล้วครับ นั่นแหละครับเนี่ยการเข้าถึงธรรมมันต้องเข้าถึงอย่างนี้นะครับ เหตุก็คือหนึ่งต้องมีศีล เห็นไหมศีลลักษณะของศีลเป็นยังไงสองต้องมีความศรัทธา ศรัทธามันถูกตรง นะใครผู้ใดไปเอา สิ่งที่อยู่นอกพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่สรณะมาเป็นที่พึ่ง ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้แต่เข้าไม่ถึงธรรมที่ทำให้เป็น อริยะครับเข้าไม่ถึงครับ ทำไมจึงบอกเข้าไม่ถึงก็เพราะว่าการจะเข้าถึงอริยธรรมขั้นต้นได้เนี่ย นะต้องไม่ เป็นผู้มีศีลพัตปรามาส บางคนไปเอาเทวดามาห้อยคอเงี้ยปฏิบัติธรรมได้ไม่ได้ครับ แต่เข้าไม่ถึงธรรมครับ เพราะศีลพัตปรามาส นะไม่เอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง นั่นแหละครับ เอาละพอเข้าถึง ปัญญาเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงเนี่ยที่เขาเรียกว่าญาณ16เนี่ย ญาณ16เนี่ยมันมีเมื่อกี้ที่บอกว่า ปฏิบัติสมถกรรมฐานจนเข้าฌานได้แล้วออกจากฌานได้เนี่ยความรู้สูงสุด5ตัวที่เขาเรียกว่าอภิญญา5เนี่ยมันเป็นโลกิยะ ญาณ ขณะเดียวกันก็ ผู้ใดไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็มีโอกาสจะเข้าถึงวิปัสสนาญาณ ทั้งหมดมี16ตัว ท่านเจ้าคุณโชดกนี่เป็นครูบาอาจารย์ที่สุดยอดตรงนี้ครับผมเรียนถวายพระคุณเจ้าว่า ผม